เขาบอกว่า ความคิดและอารมณ์ของเราเนี่ยมันคือ energy คือพลังงานที่ต่อเนื่องไปจากสิ่งที่ปลุกเราหรือว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในระดับของวิญญาณ แต่ในระดับของจิตวิญญาณเนี่ยมันคือ good feeling นะครับเขาเรียกว่าความรู้สึกที่ดี มันจะอยู่ในโหมดของ good feeling ก็คือ จิตวิญญาณของเราเนี่ย ถูกสร้างขึ้นนะครับถูกสร้างขึ้นโดยพลังงานชนิดหนึ่งที่สูงกว่าเรา แล้วเขาถูกแล้วสร้างขึ้นมา ให้เรา เขาเรียกว่า higher self higher self เนี่ยเกิดจากคนที่สร้างขึ้นเราขึ้นมาซึ่งไม่รู้เป็นใคร เขาก็จะบอกนิยามว่านั่นคืออาจจะบอกว่านั่นคือพระพุทธเจ้าหรือพระเจ้านะครับพระผู้สร้างหรือคนสร้างจักรวาลหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้า higher self ของเราเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาจากตรงนั้นจริงๆ สิ่งที่เกิดขึ้น ก็คือว่าเขาจะรับรู้พลังงานในโหมดของพลังงานที่บริสุทธิ์หรือความดีงามสูงสุดเท่านั้น สังเกตดูว่าจิตวิญญาณของเราส่วนลึกๆของเราความรู้สึกนะครับความรู้สึกลึกๆของเรา ถ้าเราเจออะไรที่ไม่ดีเราจะรู้สึกแบบว่า มันไม่โอเค